โทเค็น ZRC จาก Zircuit บน Ethereum Layer 2 ที่ใช้ประโยชน์จาก AI รักษาความปลอดภัยของการทำธุรกรรม ZRC เป็นโทเค็นในระบบนิเวศ Zircuit ที่ถูกใช้ในการสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมระหว่างนักพัฒนาและผู้ใช้งาน พร้อมสนับสนุนการเติบโตของระบบนิเวศในระยะยาว Zircuit ทำงานด้วยระบบ Ethereum Virtual Machine พร้อมมีโครงสร้าง Zero Knowledge Rollup ที่โดดเด่นด้านความเร็วและความสามารถของเทคโนโลยี AI ช่วยให้ทำธุรกรรมได้อย่างปลอดภัยสำหรับทั้งผู้ใช้และนักพัฒนา และยังเป็น Liquidity Hub สำหรับการทำ Staking และ Restaking เอื้อให้ผู้ใช้สามารถจัดสรรเงินทุนของตนได้อย่างง่ายดาย ZRC เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้